สวัสดีครับผม พ้อบ่าวก๊อฟเนาะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปซีดเบ็ดครับผม เนาะ โอ้ เสียงนกเขา มื้อนี้บ่ได้ไปซีดเบ็ดครับ บ่ได้หากินทางน้ำครับมื้อนี้ ก็หลังเลิกงานพอดีเนาะครับเนาะ ว่าสิหาขึ้นเบิ่งเลาะเบิ่งป่าเห็ดครับผม สิมีบ่ นะครับเนาะ เอาไปหาเลาะเบิ่งเห็ดเกาหลีครับ นี่คือเห็ดบ้านเฮาบ่เนาะครับเนาะ มีเห็ดเผิ้งเห็ดปวกบ่ เดี๋ยวนี้นะครับเนาะ เลาะป่ามันนี่แหละเนาะครับเนาะ ป่าก็ยุงหลายหลายครับ เลาะมานำทาง นี่ หมากเงาะป่าครับผม เงาะป่า บ่แม่นครับ บ่แม่น <laughs> เกาลัดครับผม เนาะ หมากเกาลัดกำลังเขียวครับผม นิดหน่อยนี่ก็เกาลัดแตกลงมาแล้วครับ ก็ยินดีต้อนรับครับผม ของบ้านหนุ่มสกลคนสว่างนะครับเนาะ หากินในต่างแดน ลุยกันกับบ่าวก๊อฟก็เนาะ โอ้ สิมีบ่ล่ะครับเห็ดนี่ ย่างขึ้นมานำเขาครับ หลังเลิกงานลัดเขากลับบ้านครับผม เนาะ เดินหาหม่องจอดจักรยานก่อนครับ จูงจักรยานขึ้นเขานะครับเนาะ ไปกันครับผม เดี๋ยวจอดจักรยานก่อน เดี๋ยวจะพาลุยเขาในดงในดอน นั่นมันนี่แหละนะครับเนาะ หาหม่องจอดบ่ทันได้ครับผม แต่ว่าป่าหญ้าบ่ครับนี่ ป่าหญ้าคือป่าอิหยังเขาปลูกไว้บ่ครับนี่ ดอกคือเขียว คือป่าฝิ่นบ่ โอ้ย ป่าฝิ่นเกาหลีบ่นี่ <laughs> นี่ครับเนาะ เดินทางเข้าในป่าแล้วครับ ยุงหลายหลายครับผม จักสิมีบ่มีดอกเห็ด เดี๋ยวเบิ่งเป็นตามีอยู่ มันหักยุงครับผม แต่ป่าหญ้า ยุงหลายโพด แต่เห็ดขอนครับผม ฮะ เห็ดหยังบุครับนี่ นี่เห็ดเผิ้งบ่ฮะ แม่นบ่ครับ โอ้ เห็ดเผิ้งอีหลีครับ มันเน่าแล้ว เห็ดเผิ้งครับ ป่าเห็ดเผิ้งครับนี่ ดูครับ ขาวกลากอยู่ จักเห็ดหยังบุ นี่ครับผม เห็ดหยังบุนี่ เดี๋ยวสิสำรวจเบิ่งครับ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ เห็ด เป็นเห็ดกอครับผม เนาะครับเนาะ เห็ดกอ เห็ดกอ พอดี พอดีเลยครับ งามครับผม เกิดอยู่ เกิดอยู่ โอเคครับ โอเค หาไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ เห็นแล้วครับผม สองดอก นี่ครับผม เป็นหมู่ เป็นหมู่อยู่ครับนี่ กำลังโผล่ขึ้นครับ เก็บถอนกันไว้นี่ครับนี่ นี่ ดอกนี้ โอ้ย เฒ่าแล้วดอกนี้ โอ้ย ยุง ยุงมาหลายแท้ โอ้ย บักงามเลยครับดอกนี้ สุดยอดครับผม เนาะ มันมีอยู่ครับ มันนั่น แต่ใบไม้มันหลาย มันทั่งใบไม้ขึ้นครับผม เดี๋ยวนี้ เนาะ เป็นนูน เป็นนูนขึ้นครับผม ต้องเหลียวเบิ่งนำใบไม้ครับผม ต้องแนมเบิ่งดีๆ ใบไม้มันทั่งใบไม้ขึ้นอยู่ครับเดี๋ยวนี้ โอเคครับ หาไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ ลงไปนี่ครับ หาเก็บเห็ดครับผม ลงป่องนี่แหละเนาะครับเนาะ ลุยป่าหาเห็ด โอ้ นั่นครับ พ้อแล้ว พ้อแล้ว ดอกนึงครับผม บ่เป็นหมู่เนาะ จานไปครับผม นี่เห็ด โอ้ แม่นเฒ่าแล้วบ่นี่ เกือบเฒ่าครับผม คือเป็นขาจังซี่เนาะบัดนี้ เอาคือเอาครับผม เดี๋ยวเขาเบิ่งเขาเจ้ามาถิ่มขยะด้วยครับ โอ้ย ถิ่มขยะนำเขา โอ้ เฒ่าแล้วครับ ฝนทำมัน เฒ่าแล้วครับ ค่อยๆ ย่างนะครับ ย่างเร็วบ่ได้ งู งูก็มีเลยครับ งู งูธรรมดาเลยครับผม งูอันหางกระดิ่งพร้อมครับผม เกาหลีนี่ ป๊าด ดอกนี้บ่เฒ่านี่สุดยอดเลยครับ โอ้ เฒ่าแล้ว ดอกนี้เฒ่าแล้วครับ เฒ่าแล้ว นี่นะครับผม หาขยะแล้วครับผม เนาะ เรื่องหลังเลิกงานครับ มันเฒ่าแล้ว เห็ดหยังบุนี่ นี่ เห็ดเผิ้งบ่ฮื้อนี่ มันเฒ่าแล้วครับ นี่แต่อยู่ลุ่มๆ นี่แหละครับผม โอ้ เห็ดขอนขาวครับผม พู้น ต้นไม้ต้นหยังล่ะเนาะนี่ คือเป็นตางามแท้ เป็นตาปีนง่ายเลย เป็นคอคอขึ้นไป เบิ่งนะครับพู้น เห็ด เห็ดหยังบุ โอ้ย เหยียบหมากเกาลัด โอ้ย ครับผม กินบ่ได้ดอก มันหยาบ กำลังตะวอขึ้นครับผม เห็นบ่ครับ นี่ กำลังตะมอขึ้น เห็ดละโงกมัน บ่เอาดอก บ่ฮู้จัก <laughs> เห็ดละโงก นี่ครับ ซุมดอกมันบาน มันจะเป็นเห็ดนี่ครับ เห็ดที่เฮากินได้มันบ่มีครับผม เนาะ นี่ เห็ดเฮากินได้มันบ่มีครับ มาครับผม ย่างมาเรื่อยๆ ครับผม นี่ พ้อเป็นหมู่ครับ นี่ มันทางหญ้าขึ้นครับผม นี่ โอ้ เขียวเลยครับ นี่ดอกหนึ่ง นี่ครับ พู้นอะ ลองดูครับ เห็ด ใส่ถุงครับผม ใส่ถุง เห็ดหน้างัวนะครับนี่ เห็ดหน้างัวครับ สองดอก นี่นะครับเนาะ โอ้ กล้องก็ได้ ท่านผู้ชมสิลายตาอยู่ดอก นี่หาไปนำครับ ยุงกัดกะพ้องนั่น โอ้ ครับเนาะ เกิดเป็นหม่องเป็นหม่อง ย่างโดนๆ พ้อเทื่อครับผม เห็ดก็ได้ เบิ่งครับ โอ้ มันเฒ่าแล้วครับ เบิ่งดอกมันโลด ดอกเห็ดครับผม เบิ่งตาขามันนะพุ้นอะ นะครับเนาะ โอ้ โอ้ บักใหญ่เลยครับ มันเฒ่าแล้วครับ เอ้า มาบ่ทันมันครับ เฒ่าแล้ว ไปทางหน้าต่อครับผม นี่ครับผม กูจูกีจีอยู่นี่ บ่แม่นเห็ดบ่ครับนี่ โอ้ย เห็ดแหละครับนี่ นี่ครับนี่ พุ้นครับ มันมาสีดอกน้อยครับ เห็ดหน้างัว พุ้น พุ้นครับผม โอ้ เฒ่าแล้ว พุ้นครับ มันเฒ่าครับผม โอ้ นี่ครับ ดอกหนึ่ง เฒ่าแล้วครับ แม่นครับ ตูปูตีปีอยู่นี่ นี่ครับผม มันเฒ่าแล้วครับ นี่ ฮะ เฒ่าแล้ว โอ้ เฒ่าอีกแล้วครับผม โอ้ย ฝนมาห้ำมันบ่ ข้างขอนไม้นี่บ่มีบ่เนาะ บ่เห็นเห็ดก่อครับแถวนี้ เห็นแต่เห็ดหน้างัว นี่เห็ดหน้างัวครับ หม่องมันซุ่มๆ ยังขี้ก้อนดอกบ่นี่ โอ้ย เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดไตเบื่อตัวนี้ พี่น้อง ไตเบื่อครับ เกิดไปทั่ว โอ้ย หลุมเขาเจ้าตัวนี้ ย่างอ้อมครับ ย่างอ้อม ย่างไปย่างมา สวัสดจักรยานนะครับ โอ้ย ยุง นะครับผม สอดจักรยานแล้ว